เรื่องของการเปลี่ยนโค้ชทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ตอนนี้ยังเป็นกระแสแรงมากๆ เป็นประเด็นที่แฟนๆวอลเลย์บอลพูดถึงเยอะมากๆนะคะ ณ เวลานี้นะคะทาง FIVB Volleyball World ได้ประกาศเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลเนี่ยได้ลาออกจากการเป็นผู้ฝึกสอนทัพสาวไทยของเรา โดยที่ทางวอลเลย์บอลเวิลด์หรือ FIVB ประกาศเนี่ยคือเขาให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยประเทศไทยของเรามากๆ เพราะปีนี้ประเทศไทยเพิ่ง รับเซ็นสัญญานะคะ ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่า VNL สองพันยี่สิบสี่ นี้ทาง FIVB Volleyball World เขาก็เลยเหมือนให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆว่าแบบเออมันจะมีผลกระทบอะไรไหมกับการที่คุณรับเป็นเจ้าภาพแต่แบบอ่ะคุณอาจจะเปลี่ยนโค้ชกระทันหันโดยที่ตอนเซ็นสัญญาก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะนะคะ FIVB ก็เหมือนห่วงห่วงภาพลักษณ์แหละในการจัดการแข่งขันพอสมควรเพราะว่าเป็นรายการระดับโลกที่จัดโดยสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกเลยนะคะทุกคนมันก็เป็นเรื่องปกติที่ทาง FIVB Volleyball World จะทำข่าวแบบในเรื่องนี้เยอะมากๆรวมไปถึงสื่อวอลเลย์บอลทางฝั่งต่างประเทศกันด้วยนะคะก็จะประโคมข่าวนี้เป็นพิเศษเพราะว่าอย่างที่บอกเรารับหน้าที่การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกแบบรอบ final อะรอบสุดท้ายรอบ final เลยนะคะแปดทีมสุดท้ายดังนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เออมันจะเสียภาพลักษณ์อะไรหรือเปล่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยจะรู้สึกอย่างไรกับโค้ชคนใหม่เขาจะให้ความสำคัญกับวอลเลย์บอลอยู่หรือไม่เขาจะเข้ามาเชียร์ในสนามหรือไม่การแข่งขันวอลเลย์บอลในปีนี้รอบ final เนี่ยจะได้กระแสตอบรับเป็นยังไงคือพวกเขาก็แบบห่วงภาพลักษณ์พอสมควรนะเรื่องที่แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องการเปลี่ยนโค้ชทุกคนรู้ไหมเป็นเรื่องอะไรแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยยังสงสัยว่าเฮ้ย ทำไม ทัพนักตบลูกยางสาวไทยเนี่ยยังไม่มีโค้ชต่างชาติเข้ามาฝึกสอนเป็นเฮดโค้ช สักทีทางโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพนักตบสาวไทยนะคะรู้จักกันเป็นอย่างดีได้กล่าวว่าก่อนหน้านี้ทางโค้ชด่วนมักจะบ่นว่าสุขภาพไม่ค่อยดีหลังจากนั้นนะนะคะทางสมาคมและกรรมการบริหารได้ร่วมหารือกันโดยแผนที่จะใช้โค้ชต่างชาตินั้นเรายังเตรียมตัวไม่ทันจึงเป็นแผนถัดไปแผนที่เราตัดสินใจณเวลานี้ช่วงเวลานี้นั่นก็คือเลือกโค้ชชาวไทยก่อนและเลือกคนที่เหมาะสมที่สุด ก็เป็นใครไปไม่ได้ค่ะคนที่เหมาะสมที่สุดรองจากโค้ชด่วนตอนนี้ก็เป็นโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคจะรับหน้าที่แทนโค้ชด่วนนะคะโดยได้ให้ทางโค้ชยะเนี่ยวางแผนเตรียมงานทั้งศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL ทั้ง ซี วี ลีกที่จะมีการจัดแล้วก็จะมีการเพิ่มทีมมาด้วยรวมทั้งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นคำพูดของโค้ชออนนะคะที่บอกว่าการจะเลือกคว้าตัว โค้ชต่างชาติเนี่ยมาเป็นโค้ชณเวลานี้มันไม่ทันเพราะว่ามันก็ต้องส่งเรื่องเข้า FIVB มันมันหลายอย่างอะทุกคนอย่างโค้ชปาร์คเนี่ยทาง FIVB ก็สนับสนุนให้มาดูแลวอลเลย์บอลชายนะคะคือเรื่องอะมันน่าจะใช้เวลานานพอสมควรดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ณเวลาเนี้ยที่มันเป็นระยะเวลาสั้นๆที่เหลือต่อจากลีกอาชีพของนักกีฬาตัวหลักเนี่ยนั่นก็คือวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่มันจะเริ่มในกลางเดือนพฤษภาคมนี้แล้วคือกลางเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหกลางเดือนปุ๊บแล้วไปเลยนะคะคือมันมีการต้องฝึกซ้อมกันก่อนทัพสาวไทยตัวหลักเนี่ยจะเสร็จลีกอาชีพทั้งหมดประมาณเดือนเมษายนนะคะหลังจากนั้นจะกลับมารวมตัวเข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ยมีเวลาแบบไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำอ่ะเดือนนิดๆด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ต้องบินไปที่ประเทศบราซิลดังนั้นหนึ่งเดือนอ่ะมันแค่หนึ่งเดือนทุกคนการจะทำเรื่องยื่นขอเอ่อโค้ชต่างชาติที่เป็นโค้ชต่างประเทศที่ไม่ใช่โค้ชในประเทศไทยอ่ะมาเป็นผู้ฝึกสอนแทนอ่ะมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานดังนั้นทางสมาคมก็ต้องเอาไว้ก่อนคือต้องตัดสินใจให้เร็วที่สุดเพราะว่าโค้ชด่วนก็ก็คือไม่รอแล้วอ่ะโค้ชด่วนก็ไปก่อนนะไม่รอแล้วนะอย่างเงี้ยนึกออกปะก็เลยแต่งตั้งโค้ชยะขึ้นเลยนะคะณเวลานี้นะคะเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของสมาคมเคารพการตัดสินใจของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกำลังใจให้ทีมสตาฟโค้ชทั้งหมดนะคะที่จะมาฝึกซ้อมกันที่จะมาเป็นโค้ชในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยหลายท่านถึงขั้นบอกว่าโอ้ไม่อยากดูวอลเลย์บอลอีกตลอดไปพอมีการเปลี่ยนโค้ชถ้าถามแอดนะแอดรู้สึกว่าเราอะชอบวอลเลย์บอลในการดูกีฬาในการดูทัพสาวไทยในการดูการตบในการดูลูกเล่นต่างๆการเซตโอ้โหพรพรรณ เกิดปราชญ์จะเซตลูกนี้เป็นยังไงบุ๋มบิ๋มชัชชุอรจะตียังไงบีมจะเข้ามาตียังไงแบบนี้มากกว่าถามว่าโค้ชทีมงานมีผลให้เราแบบไม่อยากดูไหมเอาตรงนะไม่มีผลนะถ้าถามแอดนะ แอดอะรักในแบบรูปแบบการเล่นวอลเลย์บอลมากๆคือเราอยากดูกีฬาเข้าใจปะคือโค้ชก็เป็นส่วนหนึ่งแหละที่จะให้เกมมันสนุกอะไรมากน้อยแค่ไหนอะมันเป็นส่วนหนึ่งแต่นักกีฬานั่นแหละฟอร์มนักกีฬาในแต่ละแมตช์นั้นๆอะเราอยากดูมากกว่าดังนั้นนะเราก็วิเคราะห์ไปแต่ละแมตช์วิเคราะห์ไปแต่ละทัวร์นาเมนต์ดีกว่าว่าเออแมตช์นี้เป็นยังไงแมตช์นี้เป็นยังไงแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้สาวไทยเป็นกำลังใจให้โค้ชยะเป็นกำลังใจให้โค้ชพี่กิฟต์วิลาวันด้วยรวมถึงสตาฟโค้ชทุกคนแฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านตอนนี้คือเดาเรื่อง line up กันแล้วนะ line up เดากันสนุกสนานมากว่าใครจะเป็นตัวจริงอย่างที่บอกมันก็ต้องเอาไปเผื่อนะเหมือนเป็นสองชุดสองเซตอะของแต่ละทัวร์นาเมนต์นะคะอ่าไหนแฟนๆวอลเลย์บอลลองมาเดา line up กันซิว่าจะเป็นใครอะไรบ้างคอมเมนต์ได้เลยนะคะรวมไปถึงสิ่งที่แฟนๆวอลเลย์บอลติดใจในการประกาศของข่าวเนี่ยนั่นก็คือประโยคเด็ดประโยคนี้ค่ะว่าได้ให้ทางโค้ชยะเนี่ยวางแผนเตรียมงานทั้งศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก ซี วี ลีกรวมทั้งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แล้วเฮ้ยประโยคนี้นี่ตอนแรกแอดดูไว้ก็ เฮ้ย เนชั่นลีกเราเล่นอยู่แล้ว ซีวีลีกเราก็เล่นอยู่แล้ว โอลิมปิกเรายังไม่ได้เล่นเลยนะเราจะเราจะอะไรยังไงคือคำนี้มาคือเราได้ไปโอลิมปิกแล้วไหมหรืออะไรยังไงหรือมันมีอะไรกันแน่อ่ะเรื่องนี้ก็ไม่รู้นะคะแต่เขียนข่าวออกมาแบบนี้ ไปทีละ step ทีละทัวร์นาเมนต์แล้วกันนะคะที่จะเริ่มคือ VNL สองพันยี่สิบสี่ กลางเดือนพฤษภาคมนี้นะคะทัพสาวไทยจะเตรียมตัวกลับมาที่แคมป์ทีมชาติเนี่ยประมาณเดือนเมษายนนะทุกคนตอนนี้แฟนๆวอลเลย์บอลก็ดูลีกกันไปก่อนดูลีกเวียดนามเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นและดูลีกญี่ปุ่นนะคะก็ยังไม่จบเลยลีกเกาหลีใต้ก็มันมากๆยังไม่จบเหมือนกันนั่นแหละค่ะเป็นกำลังใจให้ โค้ชยะโค้ชกิฟและสตาฟโค้ชทุกคนในการเข้ามาทำงานต้องบอกว่าในการหวนกลับเข้ามาทำงานในหน้าที่อันใหญ่หลวงของปีนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายรวมถึงเป็นกำลังใจให้นักกีฬาที่สำคัญขอให้นักกีฬาทุกคนไม่บาดเจ็บในการไปเล่นลีกอาชีพกลับมาโดยแบบร่างกายสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแฟนๆวอลเลย์บอลคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเลือกโค้ชในไทยมาก่อนเพราะว่าเลือกโค้ชต่างชาติไม่ทัน คือวางแผนไม่ทันนะนะคะมัน กระชั้นชิดเกินไปพอโค้ชด่วนก็ไม่รีรออะไรไปก่อนไม่รอแล้วนะอย่างเงี้ยนึกออกปะก็เลยเอาไว้ก่อนยังไงก็ต้องแต่งตั้งโค้ชยาณัฐพลศรีสมุทรนาคขึ้นมารับหน้าที่แทนโดยด่วนนะนะคะรับหน้าที่แทนด่วนและรับหน้าที่แทนโดยด่วน <laughs> เออเล่าสู่กันฟังในเรื่องนี้หน่อยค่ะหาโค้ชต่างชาติไม่ทันจริงๆถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ